ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ <coughs> วันนี้สิมาพาเบิ่งห่านครับ ห่านอยู่ชมดาวรีสอร์ท ห้ามกลับใจครับ เบิ่งห่านกัน ห่านครับห่าน ชมดาวรีสอร์ท แอนด์สปา อ่ะ ห่านหลายตัวเลยครับ อ๋อ นี่ ห่าน นี่คือห่านครับ <coughs> มันเป็นหงส์กับห่าน สอง สี่ หก เจ็ดตัว โอ้ย มันหลับดิ แสบ มีกี่ตัวงามครับ มาแล้ว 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 มา มานี่ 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 อืม ไปแล้ว ไปแล้ว บินแล้ว บินแล้วครับ บินแล้ว บินแล้ว อ่า แสดงว่าอยู่ฝั่งพุ่นก็มีห้องคือกัน แสดงว่ามีฝั่งอยู่ฝั่งพุ่นก็เรียนคือกัน ตัวนี้ของของรีสอร์ทครับ รีสอร์ท ชมดาวแอนด์สปา บรรยากาศก็ ถือว่าโอโอเคครับ <coughs> ใช้ได้ ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหกล้วยไม้ กำลังงาม แต่บ่ทันมีดอกครับ ชมสวนไป
ใจต่อตั้งบ่สมหวังจักหน่อยใจต่อตั้งบ่สมหวังจักหน่อยย้อนบังเอิญมีหน่อยเลยพอยให้ผิดหวังอยู่สั่งมั่งได้แต่นางซึมเศร้าเหงาใจหลาย
นี่ลูกอะไรนี่สมบูรณ์ สมบูรณ์ลูกอะไรนี่ ลูกยังครับ โอ้โหว่ามันมันขึ้นหน่วยหยัง บรรยากาศนี่มีหม้องสระน้ำพร้อมเด้นี่เอาเล่นน้ำพร้อมนี่ กล้วยไม้ นี่ครับมุมสระที่น่านั่งเล่นครับ เงียบ
สูงเพียงฟ้ากำแพงหนาพองใหญ่สูงเพียงฟ้ากำแพงหนาพองใหญ่มากวางทางไว้กันใดขึ้นบ่มี
<laughs> นั่งเฝ้าแมว <coughs> พอได้แล้วเมื่อย
สูมือนี้มีแต่ความเหงาเฝ้าแต่ความผิดหวังหักพังเบิดแล้วนอนกัดแขวเบิดแนวคือต่อนอนกัดแขวเบิดแนวคือต่อเขามาขอไปสอนผู้นอนแค้นผัดแม่นเฮา
มะพร้าวครับบักพร้าวบักพร้าวโอ้ อันนี้กล้วย
อุกอังเอากอดเข้างองหอยใจสวอยถอยกลับสับอย่างบัดฟางดุน
เผากล้วย กล้วยมะพร้าว
จะแม่นสูนโอ้ยหลายเอหลายเด
ยังหาสัตว์ประหลาด <coughs> มีสัตว์ประหลาดไหม โอ้โหกำลังออกครับนี่นี่กำลังออกกำลังออก นี่นี่ กำลังออกดอกกำลังออกดอกช่อหนึ่งครับ ออกช่อหนึ่งช่อหนึ่งช่อหนึ่ง โอ้โหมีดอกแคด้วย มีแค่ครับเก็บดอกแคครับเก็บดอกแค โอ้ เก็บลาบกินกับลาบครับ โอ้มีสองดอก มีสองดอกเองครับ ต้นมัน ต้นอยู่ข้างบนครับต้นอยู่ข้างบน โอ้ รีสอร์ทกว้างขวางครับรีสอร์ทชมดาวโอ้ข้างในเป็นห้องเป็นที่พักอีกครับเป็นห้องพักคือกัน คืนละห้าร้อยคืนละหกร้อยครับ ขี่อ้อมไป นี่เป็นทางออกทางเข้ามาครับ โอ้นี่จะต้นไม้ครับอยากได้แบบนี้ครับ หาเงินเก็บเงินก่อน ว้า ใครใคร โอเคครับคลิปนี้จบไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพาลงชมวิวกับชมดาวรีสอร์ท